เดี๋ยวเรามาทบทวนการระบายสีที่เราได้เรียนมาแล้วนะคะ ทั้งหมดก็เลือกสีได้เลยสำหรับใบงานนี้นะคะ จะเป็นใบงานของหุ่นยนต์นะคะ เราก็จะใช้โทน โทนสีร้อนนะคะ เราก็ไปดูที่วงจรสี สีร้อนมีอะไรบ้าง ก็จะอยู่ทางด้านฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีสีเหลือง สีส้ม สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดงนะคะ แล้วก็สีม่วง สีม่วงแดง เราก็จะใช้เป็นสีเหลือง สีส้ม แล้วก็สีแดงนะคะ ก็มาเริ่มเลย ก่อนอื่นนะคะ ก็กำหนดทิศทางของแสงก่อน สมมุติว่าเราอยากให้แสงมาทางด้านทิศทางนี้ เราก็กำหนดได้เลย บริเวณทางด้านนี้นะคะ เวลาโดนแสง บริเวณนี้ก็จะอ่อน ส่วนบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสีเข้มนะคะ ค่อยๆ ใช้สีเข้มเข้ามา เราก็จะใช้สีเข้ม สีส้มกับสีแดง ในการช่วยคัดเงา คัดความเข้มออกมานะคะ
Uh-oh.
ก็เริ่มเลย เราก็ลงสีอ่อนก่อนได้เลยนะคะ เพื่อเป็นแนวทาง บริเวณที่ส่วนไหนที่มันมีเงาเกิดขึ้น เราก็ค่อยๆใช้สีโทนสีส้มนะคะ สีแดงในการระบาย จะได้คัดเงาให้เกิดมิติขึ้นมา เดี๋ยวเราจะระบายจากส่วนหัว ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคัดเงา ความชัดเจนของตัวเงากัน อย่างที่บอกนะคะ บริเวณไหนที่โดนแสงเยอะๆ ก็จะเป็นสีอ่อน บริเวณไหนที่ โดนแสงน้อยนะคะ เราก็จะทำให้เป็นสีเข้ม มันจะทำให้ภาพเนี่ยดูมีมิติขึ้นมานะคะ ไม่ใช่แค่ภาพแบนๆ มีสีแค่สีเดียวนะคะ งานศิลปะของเราก็จะดูสวยขึ้น อ่ะ สักประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ลองดูเลยว่าบริเวณไหนที่ไม่โดนแสงนะคะ หรือว่าบริเวณไหนที่แสงน้อยเนี่ย เราก็ค่อยๆทำให้มันเนี่ย มีความเข้มมากขึ้นนะคะ อย่างเช่นตรงนี้ เราก็ใช้สีเหลืองเข้มๆได้เลย ทีนี้เราก็ ใช้สีส้มนะคะ ช่วยในการคัดเงา คัดความเข้มเข้ามา แล้วก็ใช้สีแดงนะคะ ช่วยบริเวณไหนที่เข้มสุด เราก็ใช้สีแดงช่วย บริเวณนี้นะคะ แสงไม่ค่อยถึง เราก็ใช้สีส้มช่วยเลย สีส้มเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นโทน น้ำหนักของค่ากลางนะคะ ส่วนสีแดงเนี่ย ก็เป็นน้ำหนักของความเข้มนะคะ เราก็เราก็สามารถใช้สามสีเข้ามาช่วยได้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้มันกลืนกันนะคะ เราต้องจำลองนะคะตัวแสง จากความสมจริงด้วยลองมองไปรอบๆนะคะ บริเวณไหนที่แสงสว่างตกกระทบก็จะสว่างนะคะ แล้วก็บริเวณไหนที่ ไม่ไม่โดนแสงสว่างเนี่ย มันก็จะมืดๆนะคะ ค่อยๆ สว่างสีกลางแล้วก็มาสีมืดนะคะ
Uh-oh.
ดูมีมิติเกิดขึ้น ใช้สีแดงนะคะ ในการทำสีเข้ม บริเวณไหนที่ไม่โดนแสงเลยก็เข้มไปเลยแบบนี้ อย่าลืมนะคะว่าแสงมาจากทางด้านฝั่งนี้ บริเวณนี้ก็ไม่โดนแสงนะคะ เราก็ใช้สีแดง แล้วก็ค่อยๆใช้สีส้มนะคะ ในการเกลี่ย แล้วเราก็ค่อยๆใช้ สีแดงที่เข้มที่สุดนะคะในการไล่ เฉดสีไปเลย